สวัสดีครับพบกับรายการ Tiw River TV นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาเล่น การต่อสู้กับคนอื่นนะครับ รอสักครู่ครับ วันนี้ช้ามากเลย ช้าช้าช้า
กินมาม่า ขี้เกียจ เสียตังค์
ช้ามาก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  นะครับ การต่อสู้ครับเหลืออีก 2 วัน
เพียว เพียว
ฮะ
ไม่เศร้าเหรอ เลิกกับแฟนไม่เศร้าเหรอ
อืม
ไม่เลยเหรอ
อือฮึ มันเล่นกับคนอื่นส่งก็ยากนะครับขึ้น2,500มันจะขึ้น2,000มันไม่ได้ยากมันยากมากครับ แต่ไม่ใช่ปัญหา โอ้ยแหละ ไม่กระตุกอีก ผมจะปล่อยเวลาไปก่อนนะครับ ค่อยปล่อยเบียโก้นักสู้ เบียโก้อัศวิน โอ้ย แพ้ก่อนนะครับ ได้ โก้ เลโก้จะตีเป็นสเปซได้ไกลมากครับ เพราะว่าน้ำแข็งผมชอบ สีไว้ตัวเองมากมากมาก ครับแค่นี้ก็ ลาไปแค่นี้นะครับ ปิดละ ไปครับ